สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะด้านหลังของเรานี้จะเป็นตลาดนะครับก็คือตลาดนี้เนี่ยจะมีการขายสินค้าต่างๆจนถึงประมาณวันที่2มกราคม2567หรือว่า2024นะครับก็คือจะมีของขายเยอะแยะมากมายนะของกินของอะไรต่างๆนะอาหารทะเลอย่างเงี้ยมีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยนะอันนี้ก็อยู่บริเวณด้านหน้าของร้าน เซ็นทรัลเวิลด์นะครับซึ่งจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศว่าเป็นอย่างไรบ้างนะอันนี้ก็จะเป็นบูธต่างๆนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าแต่ละบูธเขามีการจัดอะไรบ้างนะครับอุ้ยด้านไหนอุ้ยนึกว่าหลวงพ่อ นี่เห็นไหมเขาก็จะมีแบบว่า บูธของ Power Buy นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบบูธของอะไรอ่ะ ไม่แน่ใจนะ อ๋อของ BSC อันนี้บูธของ BSC นะครับก็จะเป็นแบบว่าด้านในก็จะเป็นแบบว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวเราพามาดูด้านนี้ด้านนี้จะเป็นบูธของ UOB นะฮะ จะเป็นบูธแบบเล็กๆน้อยๆต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นบูธของ เซ็นทรัลเองนะครับก็จะเป็นสี แดงๆอย่างนี้นะด้านในก็ เนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน ด้านนี้ก็จะมีการแสดงดนตรีนะครับทุกคน บรรยากาศก็จะ feel นี้นะแล้วก็ตัวไฮไลท์ของเขาก็จะอยู่ด้านหน้านู้นนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปดูเรื่อยๆนะ ดนตรี <laughs> ดังจ้ะ อันนี้ของโคคาโคล่านะฮะ โอ้ อ๋อนี่แบบว่าแบบ มีของเยอะแยะมากมายเลยนะ ของโคคาโคล่า อ๋อโคคาโคล่าก็คือสามารถที่จะขึ้นไปถ่ายรูปได้แล้วก็ไปซื้อโคคาโคล่ามา ดื่มได้นะครับของกุลิโกะนะฮะ เดี๋ยวลองเดินดู ว่ามีอะไรอีก มิซูมิ เป็นบูธเล็กๆอ่ะไป ข้ามจากบูธต่างๆมาแล้วนะครับนี่เลยมาถึงจุดไฮไลท์ของเรานะฮะ โอ้ น้องตัวใหญ่มากโอ้ เดี๋ยวเข้าไปด้านในกัน โอ้โห สวยงาม เป็นอุโมงค์สีเหลือง อ่ะมาดูด้านนี้กัน เฮ้ยนี่ไงมี ต้นคริสต์มาส มีต้น เป็นแบบ โซนถ่ายรูปนะครับก็สวยงาม น้องปิกาปิกาจู เนาะนี่ด้านในก็คือแบบ สามารถมาเดินถ่ายรูปถ่ายอะไรกันได้นะพูดตัวใหญ่มาก โอ้น้องตัวใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่มากๆอ่ะ โอ้ ตัวสูงจัดเลย ดู โอ้โห นอกจากว่าน้องปิกาจูแล้วนะครับก็จะมี ต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับทุกๆปีเซ็นทรัลเวิลด์ก็จะต้องมีต้นคริสต์มาสยักษ์เพื่อให้ ประชาชนลูกค้าต่างๆนะครับมาถ่ายรูปกันดูบริเวณด้านนี้นะฮะ ดูสูงมากเลยทุกคน สูงมาก โอ้โห นะ ก็จะประมาณนี้นะ อันนี้คือเป็นโซนที่แบบว่ามาถ่ายรูปมาทำอะไรได้ นี่คือแบบโอ้โห ดูน้องปิกาจูตัวนี้ตัวใหญ่มากดูเราต้องแหงนมองด้านนี้เลยอะ สูงจัด เนี่ยเขามาถ่ายรูปกันเยอะแยะเลย สวยงาม คือตอนนี้มันยังไม่ได้มืดมากนะ แต่ว่าแบบมันก็สามารถที่จะมองเห็นแสงไฟต่างๆได้บ้างแล้วนะฮะ เดี๋ยวลองเดินดูด้านนี้ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวลองอ้อมไปดูด้านหลัง อุ๊ย น้องน่ารัก <laughs> โอ้โห อันนี้เป็นดง อันนี้เป็นดงเลย อยู่ด้านหลังนี้เป็นดงเลย ดงน้องปิกาจู เขาเป็นแบบว่า The Great Celebration 2024 นะฮะ อุ้ยตายตายตาย ก็คือโอ้แต่ว่าแบบจริงๆอะ ของ หลายสาขาก็จะเป็นแบบ ปิกาจูเหมือนกันนะ ของเซ็นทรัลรู้สึกเซ็นทรัลเวสเกตก็มีน้องปิกาจูตัวใหญ่ธีมปีนี้น่าจะเป็นน้องปิกาจูนี่แหละ อันนี้คือ ด้านข้างนี้ก็เป็นแบบเกสรวิลเลจนะครับ เกสรวิลเลจนุ่นเป็นบิ๊กซีเป็นอะไรที่เราเดินผ่านมา ด้านนี้ก็เป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ทางเข้าอยู่ตรงนี้ ว้าอันนี้เป็น ศูนย์ Apple Store ของ หน้าเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ ถ้าใครจะมาซื้อของก็มาที่ศูนย์นี้ได้เลยเนาะ ประมาณนี้ อันนี้คือเราแบบพาเดินดูบรรยากาศเนาะ สวยดี เนี่ยถ้าใครอยู่ใกล้ๆก็ หรือมีเวลาก็ลองมาถ่ายรูปได้นะครับ <laughs> น่ารักเชียว พาเดินวนๆดูหน่อย ดูวนๆดูนิดนึง โอ้ คือน้องแบบ ปิกาจูเยอะมาก มาเป็นแก๊งไงเหมือนว่า มาช็อตไฟฟ้าเป็นแก๊งเป็นแก๊งกัน เดี๋ยวขอลองเดินย้อน เขาทำต้นใหญ่มากเลยนะ ต้นใหญ่ทุกปี ก็คือ ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะอากาศไม่หนาว <laughs> อากาศไม่หนาวไม่ใช่ไม่หนาวไม่หนาวเลย อากาศไม่หนาวเลยตอนนี้แต่ว่า เมืองเราก็จัดอย่างยิ่งใหญ่ทุกปีเนาะ มีต้นคริสต์มาสอะไรต่างๆ นานาหลายห้างก็จะมีการจัดแบบอยู่ด้านหน้าห้างเลยนะ แล้วก็สวยงามอลังการทุกห้างเลยนะครับ โอ้ นี่เขาเป่าลมเข้าไปใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าตัวใหญ่มาก อ่ะให้ดูบรรยากาศของ ผู้คนที่เข้ามาอยู่ด้านในบริเวณงานนะครับ อันนี้ก็จะมีการเปิดถ่ายรูปไปจนถึงสิ้นปีเลยนะฮะสามารถมาถ่ายรูปมาทำคอนเทนต์อะไรต่างๆในบริเวณด้านนี้ได้เลยนะครับในงาน อันนี้เป็นคริสต์มาสนะ ต้นคริสต์มาสดงคริสต์มาส สวยงาม มาถ่ายรูปได้นะทุกคนสวยดีนะ บรรยากาศแบบว่ามันจะมีมุมแต่ละจุดแต่ละจุด ถ้ามาก็มาช่วงประมาณ5 โมงเย็นนะเพราะว่าไฟกำลังแบบติดแล้วก็กำลังสวยงามอย่างตอนนี้เราก็มาตอนประมาณ5 โมงเย็นนะครับ นี่มันก็จะมีแบบสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนที่เป็นน้องปิกาจูนะฮะแล้วก็มีต้นคริสต์มาสยักษ์ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ เนี่ยที่เราเห็น เขาก็จะ มี เป็นแบบบูธของแต่ละแบรนด์นะแบรนด์สินค้าต่างๆก็จะ มา ตั้งบูธขายสินค้า เนี่ยนะฮะ บรรยากาศก็คือมาถ่ายกับบูธได้นะบูธขายสินค้าต่างๆก็สวยงามคือบริเวณด้านหน้าของลานเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยก็คือจะยาวไปเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ ต้นคริสต์มาสยักษ์นะครับมีโซนปิกาจูนะครับแล้วก็โซนบูธสินค้าต่างๆนะครับยาวไปถึงนู่นแล้วก็เป็นโซนขายของกินนะโซนขายของกินก็แบบมีอาหารแบบเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะทุกคน ทั้งอาหารทะเลขนมของกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พวกน้ำอะไรต่างๆก็เยอะแยะ แล้วก็ ร้านขายของกินต่างๆเนี่ยเขาจะเปิดให้บริการจนถึงประมาณวันที่ 2 มกราคม 2564 เลยนะ ถ้าใครสนใจบอกว่าจะมาช็อปก็มาที่ลานหน้าห้างเซ็นทรัลได้เลยนะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนก็คือพามาเดินดูบรรยากาศต่างๆของลานหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมานะเดี๋ยวท่านก็จะเข้าไปในห้างเซ็นทรัลเวิลด์ไปแวะแบบนั่งเล่นๆกันนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศด้านข้าง นี่ ดู สวยงาม โอ้ นี่ คุณมันตัวใหญ่มากจริงๆอ่ะทุกคนเห็นอาจจะบอกว่าคิดว่ามันตัวไม่ใหญ่นะแต่จริงๆอ่ะน้องปิกาจูนี่ตัวใหญ่มากเลย แต่ว่าก็ใหญ่ไม่เท่ากับต้นคริสต์มาสนะ ต้นคริสต์มาสสูงกว่าแต่ว่า น้องปิกาจูตัวใหญ่ อันนี้เป็นจุด มาถ่ายรูปนี่นะครับ ต้องถ่ายมุมนี้เนี่ยมุมนี้ได้เยอะแยะเลย สวยดี ไป ประมาณนี้นะครับ